สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกะเสียงหาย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 อีหลี <laughs> ดูหนาสิค่ะทากันแดดนะคะพี่น้องทาครีมกันแดดค่ะนะครีมกันแดดไว้อู้แดดแก่มากร้อนมากพี่น้องดูดำปีเลย <laughs> นะคะอะไรประมาณก็สามสิบองศาสามสิบองศาค่ะป้องกันไว้นะคะพี่น้องนะวันนี้เดี๋ยวป้าจะไปทำงานแล้วค่ะป้าก็เลยอัดคลิปฝากไปนะคะเพราะว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยค่ะพี่น้องเด้อโฆษณามันเห็นอย่างไงนะคะโอ้ยเนาะ เออเจ้านายขี้เหนียวเนี่ยเออนะครับพี่น้องอันนี้เสื้อใส่เมื่อวานเนี่ยใส่ไทยเลยกลับไปซื้อด้วยค่ะพี่น้องนะใส่สบายๆเป็นชุดกระโปรงค่ะพี่น้องนะคะก็บอกว่าอะไรนะพี่น้องป้าจะฝากเอาไว้นะเมื่อวานนะป้ามาย้ำนะคะพี่น้องว่าในเรื่องการที่ กฎหมายนะคะพี่น้องเรื่องการที่ทนายกลางนะคะพอมานั่งดูย้อนย้อนหลังที่อ่านะเอ่อท่านนายกยังบอกเลยว่าเฮ้ยมันพิษยังไงประเทศไทยอย่างเงี้ยโอ้โหรักอยู่มากเลยนะพอพูดคำนี้เท่านั้นแหละค่ะพี่น้องนะคะทำไมน่ะมันนึกดูดิว่านะคะอ่าถ้าอ่าลุงนะอ่า แกพูดออกมาแบบนี้แสดงว่าก็คงเหลืออดของแกแล้วนะคะเพราะว่าอะไรอ่าพี่น้องประชาชนทุกคนก็นะฮะจับตามองดูนะคะพี่น้องว่าคดีนี้จะเป็นยังไงแต่มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่อ่ามันไม่ใช่อ่าหน้าที่ให้กับพวกรัฐบาลที่จะมานั่งแก้ไขนะคะพี่น้องแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้คนรับเรื่องเนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องนะคะพี่น้องมันรู้แต่ว่ามันก็คืออยากนะฮะสายอวยอ่ะนะฮะสายอยากดังอ่ะนะฮะพี่น้องมันก็ไม่รู้จักแยกแยะนะคะพี่น้องในการที่เป็นนักโทษที่เอาขึ้นเป็นในสภาเนี่ย มันดูหมิ่นเหยียบหยามดูหมิ่นนะคะพี่น้องศาลนะฮะเพราะว่าอะไรเห็นก็มีอ่าอ่าระดับผู้ใหญ่นะคะเขายังบอกว่าเนี่ยอ่ามันมันดูหมิ่นหยามนะคะพี่น้องเขาจะฟ้องกลับนะคะกูก็บอกแล้วนะว่าตรงนี้นะมึงน่าจะพิจารณานะพวกมึงก็เป็นนักกฎหมายพวกมึงก็เป็นคนที่มีความรู้นะคะก็น่าจะรู้ว่าที่ต่ำที่สูงนะคะสถานที่ราชการนะคะต้องควรรู้ว่าตรงนี้สถานที่อะไรนะคะแต่อันนี้มันเสือกเอานักโทษไปนะไปอ่าลามปามนะพี่น้องไปเดินเล่นไปโอ้โหเนี่ยเป็นสนามเด็กฟุตบอลเล่นเลยนะคะพี่น้องเหมือนเป็นเวทีหมอลำของมันเลยมันคิดว่าเป็นเวทีหมอลำเออมันจะไปเต้นเก่างอยเต่างอยเต่างอยอยู่บนอ่าอยู่บนอ่าอันในอ่ารัฐสภานะฮะพี่น้องคิดว่ายังไงมันคิดว่าเออกูนี่นะสุดยอดแล้วค่ะแล้วก็จะได้ไปคุยได้ไงว่าโอ้ยกูเป็นนักโทษคนแรกนะที่กูได้ไปเหยียบสภาเนี่ยแล้วไปยื่นฟ้องโอ้โหมันคงจะคุยกันละค่ะพี่น้องนะคะ <coughs> นี่แหละค่ะจุดที่สำคัญนะมันน่าสมควรนะคะพี่น้องเพราะว่าน่าสมเพชเวทนาอ่ากฎหมายทุกวันนี้นะฮะมันก็มั่วไปหมดนะฮะในทั้งที่เอา ทาง ทาง กฎหมายนะฮะสั่งจับหรืออะไรคดีเนี่ยมันมันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแต่อันนี้กลับดันไปให้อ่าอ่าสสนะฮะพี่น้องนะในรัฐสภาแก้ปัญหาขนาดทุกวันนี้สสอยู่ข้างในเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขายังแก้ปัญหาเรื่องเงินกู้ยืมเงินหรืออะไรนะยังไม่สำเร็จเขายังเครียดกันอยู่เสือกเอาเรื่องของไอ้สัตว์หมาเนี่ยนะคะพี่น้องโอ้ยเอาขึ้นไป ไปทำข่าวโอ้โหส่งมอบส่งมอบอย่างงู้นอย่างนี้คือไร้สาระนะในช่วงที่มึงออกมานะอ่ามอบรับอ่าเอกสารอะไรของไอ้เปรตเนี่ยของไอ้นักโทษเนี่ยนะคะมึงเสียเวลาไปเท่าไหร่นะในการที่เอาเวลาที่มึงมานั่งรับนะรับหน้าแทนมันเนี่ยนะคะเพื่ออะไรนะคะแต่ละนาทีเนี่ยนะมึงแดกนะภาษีนะคะพี่น้องประชาชนนี่เยอะมากนะฮะมึงต้องนั่งอยู่ที่เก้าอี้นั่งรับฟังว่านายกพูดอะไรนะเอาไปเก็บเอาไปพูดเอาไปแก้ไขไม่ใช่มึงมานั่งจะคอยรับซองขาวอยู่ทางนี้นะว่าโอ้โหมึงให้กูเท่าไหร่ว่ากี่ล้านวะกูรับซองนี่โอ้โหนะกี่ล้านวะเนี่ยมึงต้องคิดอย่างนี้แหละค่ะนะเออตัวตัวอยู่ที่นั่งที่เก้าอี้แต่ใจออกมาอยู่ที่กกอกแล้วอันนี้มันไม่ถูกต้องนะคะในการทำงานนะรู้จักแยกแยะนะคะในการที่ นะคุณก็ทำงานนะมีหน้ามีตานะคะอ่าอยู่นั่งนะเก้าอี้สูงสุดคุณก็ต้องรู้จักคิดว่าแยกแยะสินะคะคดี ของพวกแบบนี้ของบ้านๆนะให้เป็นคนอื่นหน้าที่ไป รับผิดชอบไปนะคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปก้าวก่ายอันนู้นอันนี้นะแม้ว่าอู้กูจะเป็นหัวหน้าอย่างนี้มันไม่เกี่ยวนะคะมันไม่ได้อะไรเพราะเขาก็ติดตามมาตลอดอ่าในเมื่อตัวเองก็ไม่เคยลงพื้นที่ไม่เคยอ่าอะไรใส่ใจขนาดนี้นะคะอย่าไปคิดเลยนะถอนตัวออกมานะผมไม่รับผิดชอบแล้วกันผมก็ปวดหัวพอแล้วนะคะเอาความซื่อตรงเอาความโปร่งใสนะว่าจะเป็นยังไงอย่าไปอวยอย่าไปคิดเออเออนะคนนี้เอาอ่าเอาไอ้แค่ผ้ามาผูกเอวให้เนี่ยผูกมิดมันก็ไม่ถูกต้องแล้วอ่ามันผูกมันผูกไปมันขนมาทั้งบ้านมันนั่นแหละมันผูกมันผูกทุกคนทุกทุกคนนั่นแหละคนไหนมานะเออเป็นการอะไรนะปอกขวัญเหรอเออยอมรับนะเออผมเป็นลูกศิษย์นะครับอะไรอย่างเงี้ยคือถือว่านะส่งมอบนะพี่น้องเออผ้าผ้าผูกขาอ่าผูกเอเอวมึงอ่ะเพอเพอกูว่านะเออเช็คนะปิดติดเช็คเอาไว้กี่ล้านอยู่ในนั้นนะคะแล้วก็พันไปให้โดยมอบให้โดยที่โอ้กูวิเคราะห์เก่งไหม <laughs> นะคะอ่าจ้างอ่ะอ่าชนะเอามากูไม่ได้ให้เป็นเงินสดนะกูให้เป็นเช็คเงินสดเนี่ยเขียนปั๊บติดกระดาษไว้พันก็ไว้ปั๊บอ้าวมากูมอบให้เนี่ยมอบให้ไปแล้วมึงรับเงินไปแล้วอ่ามึงดูดีๆนะคะคนเราอ่ะเออกูไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะเว้ยกูวิเคราะห์กูเห็นนะเออขนาดอยู่หน้าสภานะคะพี่น้องส่งมอบเป็นหลักฐานนะคะกูมอบไปแล้วเด้เดี๋ยวจะมีกระแสนะคะพี่น้องง่วยกูซอยลงไปแล้วยังกูคือบ่มีเอ่อรายได้กสิว่าเด้เอ้ามึงจำบ่ได้บ่กูให้ผ้ามึงอะเด้เออนะอ่ะผูกผูกกันในเอวมึงนั่นน่ะมึงรู้ว่าผ้าพื้นนั้นเท่าไหร่จักล้าน <laughs> ผ้าผืนนั้นกี่ล้านค่ะสิว่าตัวนั่นวิเคราะห์จับตาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อนั่นคือส่งมอบนะคะกูวิเคราะห์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เป่งเออตรงเป๊ะ <laughs> นะคะพี่น้องนั่นแหละค่ะในการที่นามาวิพากษ์วิจารณ์เฮาพี่น้องเขาบอกว่า มันไม่เหมาะสมก็จะมีทนายนะคะผู้ใหญ่บางคนเนี่ยเขาจะฟ้องอ่าอีกคดีนะคะพี่น้องเขาบอกว่าอะไรอ่ะเป็นการดูหมิ่นศาลนะคะพี่น้องที่ว่าเอานักโทษเนี่ยนะคะพี่น้องขึ้นไปนะฮะอ่าอ่าเหมือนเด็กเลี้ยงควายอ่ะนะคะพี่น้องอยู่นั่นแหละนะกระทั่งเอ็นนะไอ้กลางด้วยแหละค่ะพี่น้องนะคะไอ้สัตว์หมานี่โอ้โหแม่งมึงรู้ที่มึงลงทุนมันตัดสูตรใส่นู่นใส่นี่เข้าไปเนี่ยโอ้โห ไม่มีใครเขาลงทุนขนาดนี้หรอกนะคะมึงไปมอบใต้ถุนล่างก็ได้หน้าบันไดนุ่นหน้ารั้วนุ่นคนอื่นนะปกติเขาจะมาส่งอะไรเนี่ยหน้ารั้วค่ะไม่ได้เข้าไปข้างในถึงขึ้นสภาเลยนะคะนั่นแหละมันเป็นการเหยียดนะฮะเป็นการที่ดูหมิ่นศาลนะฮะไม่ให้เคารพศาลเข้าใจไหมนั่นแหละแม้กระทั่งนะลุงตู่เนี่ยได้ออกมาเอ่ยปากพูดขนาดนี้พวกมึงอ่ะจะคิดยังไงไปพิจารณาดูเดี๋ยวมึงเก้าอี้ร่วงนะจ๊ะนะคะจะบอกให้เก้าอี้มึงเลื่อยโดนเลื่อยขาหนึ่งสองขาแล้วมึงระวังขาที่สามที่สี่ร่วงนะจ๊ะรักษาขาเก้าอี้เอาไว้เออเกาะแน่นๆนะจะทำอะไรรู้จะคิดนะรวยไปมึงตายไปมึงเห็นมึงพุงกลางไหมนะไอ้เหี้ยมาแดกแม่งซะจนพุงกลางเลยแต่ละคนกูเห็นเนี่ยนะคะน้อยๆหน่อยเออนะคะให้มึงพวกมึงก็รู้จักคิดซะมั่งว่าไม่ใช่มึงเอาไอ้เด็กมึงเนี่ยเป็นเด็กมึงเนี่ยอันนู้นอันนี้มาฟ้องร้องอะไรปั๊บมึงก็จะเอาหมดมึงก็ต้องมีความนะฮะเป็นกลางนะฮะในการตัดสินเออเพราะเจ้าหน้าที่อ่ะมันเป็นเจ้าหน้าที่เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วนะเขามีพยานหลักฐานอะไรมันจับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะมันไม่มีอะไรหรอกเขาไม่ได้จับแพะหรอกนี่มีแต่พวกมึงน่ะนะพูดกันเองเพราะไม่ยอมรับนะคะในเมื่อเขาจ้างมาแล้วก็โอ้ยกูก็ต้องดันดันดันให้ด้วยให้ได้นะคะนะอย่างที่ไอสัตว์ ไอ้กระเทยลากไม้ในหัวไม่มีหวีคนหนึ่งเนี่ยนะคะออกมากันแนะกันแหนบอกโอ้ยนะคะเออนะคะบอกอะไรนะอันเนี่ยกูสงสารแม่น้องชมพู่จังสันออกมาด่าไลฟ์สดสายเงียบค่ะเงียบบิดซีรีไม่มีเสไม่มีไม่มีกระแสพี่น้องนะคะไม่มีกระแสเลยออกมาโอ้มาด่าไลฟ์มาทำเป็นลงเฟซบุ๊กระบายว่าอุ้ยสงสารแม่น้องชมพู่จังคิดว่าจะได้ทนายดีๆนะคะกลับได้ทนแนะภาษาไอ้ควายเอ้ยตัวมึงน่ะไอ้หัวล้านไม่มีผมมึงไปพิจารณาว่ามึงทำผิดอะไรไว้นะคะอีกหน่อยนะมึงรู้ไหมน่ะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่นั่นนะเดี๋ยวมึงโดนฟ้องเออมึงทำอะไรทำผิดอะไรไว้นะมึงทำผิดอะไรกับผู้หญิงเอาไว้จ้าเออไปฟังเอาไว้นะคะไอ้ควายเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อยมึงจะโดนฟ้องตามหลังอ่ะ อุ้มลูกน้อยคอยตาม พี่เรียกหาว่าพ่ออยู่ไหน กระเทยหลักไม่เอ้ยพวกมึงนี่นะบักจังไรมึงไปเฮ็ดยังดีๆผู้ให้ไงหนาก็อืดลืดโอ้ยล้านไม่มีหวีหวีไม่มีล้านนะคะบักหัวล้านเอ้ยนางว่าพวกมึงสร้างเป็นเนาะเออพวกพวกกระเทยหลากใหม่ทั้งหลายเนี่ยกูก็งึดอยู่หรอกสีเป็นยุติยังว่าอยู่เออนะคะไปแอบไปไข่ไว้ตรงไหนไปตามเช็ดไว้เด้อนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยมันจะตามหลังมึงมาเข้าใจไหมเออสีกูเรียบร้อยแล้วมึงหนีเลยบอกว่าคาจนหัวมึงเออกูท่องกูใส่ได้มึงมาเอากูเด้อ มึงมารับผิดชอบกูเด้อ เออ กูอุ้มท้องอยู่นี่ประมาณสี่ห้าเดือนแล้วนี่มึงเข้าใจบ่เนี่ย <laughs> เออ เดี๋ยวกูจะตามเช็คบิลมึงมึงก็เบิ่งโลด <laughs> นะคะ นั่นแหละค่ะ ออกมากันแน่กันแน่อิจฉาเขา เจ้าของบ่มีกระแสค่ะพี่น้องเลยสร้างกระแสเจ้าของอีก เว้ยเป็นยังไงค่ะ ไม่มีอ่ารายชื่ออ่าอ่าในในบอร์ดของเป็นทนายที่ดีนะคะ พวกมึงอะนะคะตกขยะเศษขยะเลยค่ะพี่น้องนะคะ ต่อไปก็ไม่มีงานแล้วค่ะนะคะ ถ้าเกิดคดีออกมานะเปนะคะไอ้ควายนี่เป็นนักโทษตัวจริงนะ พวกมึงทนายพวกมึงนะ รุ่นเนี้ยไม่มีทำหาแดกแล้วถ้ามานั่งไลฟ์สด ด่าคนนู้นคนนี้นะคะโอ้ยหมดสิทธิ์นะคะพี่น้องหมดสภาพไม่มีใครเรียกใช้บริการแล้ว มึงก็ต้องไปผูกคอตายแล้วล่ะนะ เอาใบประกาศของมึงเนี่ยนะคะ เอาไปติดไว้หลังคุ้ยเด้อบัดมือหนาเด้อนะฮะสมองมันจะได้รู้จักขึ้นแน่ความอิจฉาริษยาชาวบ้านเขานี่เป็นหนึ่งเลยนะอุ้ยไอ้พวกหมาเอ้ยเอากูสิไปเฮ็ดงานแล้วกูเครียดเนี่ยขอฝากไว้เท่านี้ด้วยค่ะพี่น้องเด้ออะกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะ